AI คือสิ่งที่จะทำให้จีนและอเมริกาไม่เข้าสู่ทศวรรษที่สูญหาย ผู้คนทั่วโลกในอีก 10 ปีต่อจากนี้นะคะ จะมีความต้องการใช้ AI มากขึ้นอย่างก้าวกระโดด และใครที่ไม่ใช้ AI ก็จะเป็นคนหรือประเทศที่ตามคนอื่นไม่ทัน แล้วถ้าถามว่าสำหรับเรื่องของ AI ใครจะเป็นผู้ชนะ ก็ต้องบอกว่าหนีไม่พ้น 2 ประเทศยักษ์ใหญ่อย่างจีนและสหรัฐ ที่ทั้งสองประเทศจะเป็นผู้ชนะในด้าน AI ทั้งคู่ เพียงแต่คนละด้านเท่านั้น และแน่นอนนะคะว่าผู้คนทั่วโลกจะหลีกเลี่ยงการใช้ผลิตภัณฑ์และบริการจาก 2 ประเทศนี้ไม่ได้ แล้วทำไมทศวรรษที่สูญหายถึงจะไม่เกิดขึ้นกับสหรัฐอเมริกาและจีน ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
เรื่องแรก จีนจะเป็นผู้ชนะในอุตสาหกรรม AI ในด้านฮาร์ดแวร์ โดยอุปกรณ์ต่างๆ ตั้งแต่โดรน เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน รถยนต์ไฟฟ้า รวมไปถึง Humanoid Robot หรือหุ่นยนต์แทนมนุษย์ในอนาคต ถ้าพูดถึงบริษัทที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยจากจีนนะคะ ก็อย่างเช่นบริษัท DJI จากเซินเจิ้น ซึ่งเป็นผู้นำระดับโลกด้านโดรนเพื่อการถ่ายภาพทางอากาศ DJI นะคะ มีลูกค้าทางที่เป็นคนทั่วไปไปจนถึงภาคธุรกิจค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ภาคเกษตรกรรม กู้ภัย ไปจนถึงการสำรวจพื้นที่ ซึ่งในอนาคตนะคะ โดรนก็จะเข้ามามีบทบาทในเรื่องของอาวุธมากขึ้นด้วย บริษัทหัวเว่ยจากเซินเจิ้น ผู้นำระดับโลกด้านโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคม และเทคโนโลยีสารสนเทศ โดยมีลูกค้านะคะ ครอบคลุมทั้งภาคเอกชนและรัฐบาลในหลายประเทศ และบริษัทเนี่ยยังมีธุรกิจสมาร์ทโฟนและอุปกรณ์อัจฉริยะ ซึ่งในอนาคตค่ะหัวเว่ยเขามีการตั้งเป้าหมายของตัวเองนะคะ ว่าจะขยายบทบาทในด้านคลาวด์ AI และระบบปฏิบัติการ เพื่อที่จะสร้าง Ecosystem ของตัวเอง โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาโลกตะวันตก บริษัทเฉียวมี่จากปักกิ่ง ที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีค่ะ เป็นผู้ผลิตสมาร์ทโฟน เครื่องใช้ไฟฟ้าอัจฉริยะ เช่น เครื่องกรองอากาศ หุ่นยนต์ดูดฝุ่น รวมไปถึงกล้องวงจรปิด และอย่างล่าสุดค่ะเสี่ยวมี่ขึ้นเป็นผู้นำในตลาดรถยนต์ในจีนไปแล้ว ซึ่งในอนาคตนะคะ AI จะเข้าไปอยู่ในทุกอุปกรณ์ของเสี่ยวมี่ ซึ่งนี่แหละค่ะที่จะเป็นเคล็ดลับสำคัญที่ทำให้เสี่ยวมี่นั้นสามารถเป็นผู้ชนะไปทั่วโลกได้ไม่ยากเย็นนัก ซึ่งนอกจาก DJI หัวเว่ยและเฉียวมี่นะคะ ซึ่งเชื่อว่าคนไทยหลายๆคนเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว ทีนี้เราลองไปดูบริษัทที่หลายคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยกันบ้างค่ะ บริษัทไฮเออร์จากชิงเต่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทนะคะที่ใหญ่มากสำหรับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า ซึ่งจะมีความแตกต่างจากเฉียวมี่ตรงที่ไฮเออร์นั้นนะคะจะเน้นไปทางอุปกรณ์หนัก อย่างเช่นตู้เย็น เครื่องซักผ้า เครื่องปรับอากาศอัจฉริยะ และในอนาคตนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะไปผนวกกับ AI ได้มากขึ้นเช่นกัน บริษัทหลี่ออโต้จากปักกิ่ง บริษัทรถยนต์ไฟฟ้าชั้นนำของจีนที่กำลังมาแรงมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะในกลุ่มรถยนต์พรีเมียมสำหรับครอบครัวนะคะ ที่เน้นการขับเคลื่อนแบบอัตโนมัติ รวมถึงในอนาคตนะคะ ก็จะมีการพัฒนาหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์ของตัวเองด้วย ซึ่งนี่เป็นเพียงตัวอย่างบริษัทนะคะ ที่ผลิตอุปกรณ์ด้านฮาร์ดแวร์ในจีนค่ะ ที่กำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำโลก ส่วนฝั่งของสหรัฐอเมริกานั้นนะคะ ก็ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าบริษัท tech ยักษ์ใหญ่ของอเมริกานั้นยังคงได้เปรียบในด้านอุตสาหกรรม AI ในส่วนของซอฟต์แวร์ เพราะจากการมีแบรนด์หรือว่าแพลตฟอร์มที่สามารถเข้าถึงผู้คนได้ทั่วโลก ตั้งแต่โซเชียลมีเดียนะคะวิดีโอสตรีมมิ่งระบบค้นหาข้อมูล ระบบจัดการบริษัท ระบบข้อมูลตัดสินใจ ระบบ Cyber Security ระบบออกแบบกราฟิกภาพเคลื่อนไหว ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ ผู้คนทั่วโลกเนี่ยล้วนคุ้นเคย แล้วก็ไว้ใจในความเป็นซอฟต์แวร์อเมริกัน ซึ่งเชื่อได้ว่าต่อให้จีนจะพัฒนาซอฟต์แวร์ได้ดีขนาดไหนนะคะ ก็คงจะได้รับความนิยมแค่เฉพาะในคนจีนด้วยกันเองเท่านั้น อาจจะยากที่จะมานำเสนอต่อคนทั่วโลกได้เหมือนกับซอฟต์แวร์อเมริกันที่ผ่านมา เช่น บริษัท Meta จากแคลิฟอร์เนีย เจ้าของแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย ซึ่งการเข้ามาของ AI นะคะ แน่นอนว่าก็จะเข้ามาช่วยในการเลือกคอนเทนต์ รวมถึงการคัดเลือกโฆษณาให้ตรงเป้าหมายมากขึ้น จนเรียกได้ว่าบริษัทนี้นะคะ น่าจะได้รับอานิสงส์จาก AI แบบตรงที่สุดอยู่แล้ว บริษัท Microsoft จากวอชิงตัน เป็นเจ้าของเครื่องมือการทำงานที่ทุกคนทั่วโลกใช้ ซึ่งการเข้ามาของ AI แน่นอนว่าก็จะทำให้เครื่องมือเหล่านี้ทรงพลังมากขึ้น บริษัท Amazon จาก Seattle เป็นเจ้าของบริการคลาวด์ระดับโลกอย่าง Amazon Web Service ที่ให้บริการโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลนะคะ กับทั้งในส่วนของสตาร์ทอัพและองค์กรระดับประเทศ ซึ่ง AWS นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในผู้ให้บริการที่อยู่เบื้องหลังโมเดล AI ชั้นนำจำนวนมากอีกด้วย ทีนี้เราลองมาดูบริษัทที่คนไทยหลายคนอาจจะไม่คุ้นเคยในฝั่งของสหรัฐอเมริกากันบ้าง บริษัท CrowdStrike จากเท็กซัสเป็นเจ้าของระบบรักษาความปลอดภัยในโลกดิจิทัล ที่คอยใช้ AI ในการตรวจสอบพฤติกรรมภัยคุกคาม โดยยึดหลักการที่ว่า Zero Trust Security ค่ะ จะไม่ไว้ใจใครเลยแม้จะอยู่ในเครือข่ายเดียวกันก็ตาม ซึ่งในยุคถัดไปนะคะ ลูกค้าขององค์กรต่างๆ ก็จำเป็นที่จะต้องใช้ระบบนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ บริษัท Salesforce จากแคลิฟอร์เนีย เป็นเจ้าของระบบบริหารการขาย CRM การตลาดที่หลายองค์กรใช้ และจะได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่นะคะ ในยุคที่มีการใช้ AI มาช่วยวิเคราะห์การขาย คำถามต่อมาก็คือ แล้วฝั่งสหรัฐอเมริกาจะมีบริษัทที่เก่งเรื่องฮาร์ดแวร์บ้างไหม แล้วในฝั่งของจีนจะมีบริษัทที่สามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำด้านซอฟต์แวร์ด้วยหรือเปล่า คำตอบก็คือมีค่ะ โดยในฝั่งฮาร์ดแวร์ของสหรัฐอเมริกาที่ดูเหมือนว่ายังนำอยู่ก็คือมีแค่ชิปของ NVIDIA ชิปของ Qualcomm หรือ Broadcom ที่อยู่ในอุตสาหกรรมของเซมิคอนดักเตอร์กับสมาร์ทโฟน Apple ที่ยังคงครองส่วนแบ่งมูลค่าการตลาดได้มากที่สุดในโลกอยู่ ส่วนฝั่งซอฟต์แวร์ที่เด่นในจีนก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งจะครองตลาดในประเทศจีนเกือบทั้งหมด เพราะซอฟต์แวร์ส่วนใหญ่ของบริษัทอเมริกันนะคะ ยังไม่สามารถที่จะเข้าไปให้บริการในจีนได้นั่นเอง สำหรับความกังวลว่าในอีก 10 ปีข้างหน้าจะกลายเป็นทศวรรษที่สูญหายของทั้งสหรัฐและจีน ก็ดูเหมือนว่าเป็นไปได้น้อยมากค่ะ เพราะ AI ของทั้งสหรัฐและจีนน่าจะเป็นผู้ชนะของโลก เพียงแต่แบ่งเป็น 2 ขั้วเท่านั้น ในอนาคตเราจะได้เห็นรถยนต์ไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้ามาจากจีนมากขึ้นเรื่อยๆ และในอนาคตจะมีบริษัทสัญชาติจีนขนาดใหญ่ของโลก ที่พัฒนา Humanoid Robot เต็มไปหมด ส่วนฝั่งสหรัฐอเมริกาก็จะมีการให้บริการซอฟต์แวร์และแพลตฟอร์มที่รู้ใจมนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆ และเป็นที่นิยมของผู้คนทั่วโลก และแน่นอนนะคะว่าทั้งจีนและสหรัฐอเมริกาจะยังสามารถเติบโตได้อีกมาก เพราะมี AI และมนุษย์จะยังต้องการสิ่งนี้ต่อไปอย่างไม่สิ้นสุดในอนาคต
คว้าโอกาสร่วมเป็นเจ้าของ 10 บริษัทชั้นนำด้าน AI ในจีนกับ Megatrend AI China กองทุนเปิด Megatrend AI China มี 2 ชนิด ชนิดสะสมมูลค่าหรือ Megatrend AI China A และชนิดเพื่อการเลี้ยงชีพ หรือ Megatrend AI China RMF Megatrend AI China A ลงทุนในแบบ Rule-Based Approach มีนโยบายลงทุนในตราสารทุน และหรือหลักทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับตราสารทุนของบริษัท ที่จดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกง ที่ดำเนินธุรกิจ และหรือกิจกรรมที่มีส่วนร่วมในห่วงโซ่คุณค่า กับเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ ที่เป็นส่วนประกอบในดัชนีฮั่งเส็ง Artificial Intelligence Theme Index ซึ่งผู้จัดการกองทุนจะพิจารณาเลือกลงทุนในตราสารทุนของบริษัทข้างต้น จากมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดขนาดใหญ่ และมีสภาพคล่องจำนวน 10 บริษัท เช่น SMIC Li Auto ควายโช เฉียวมี่ อาลีบาบา Tencent โดยกองทุนจะมีการลงทุนที่ส่งผลให้มี Net Exposure ในตราสารทุนข้างต้นโดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชี ไม่น้อยกว่า80%ของมูลค่าสินทรัพย์สุทธิของกองทุน ทั้งนี้กองทุนจะลงทุนในรูปของสกุลเงินดอลลาร์ฮ่องกง และไม่ป้องกันความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ส่วน Megatrend AI China RMF จะเข้าไปลงทุนในหน่วยลงทุน Megatrend AI China A เพียงกองทุนเดียว ซึ่งบริหารจัดการโดยบลจ.ทาลิส โดยกองทุนจะลงทุนในกองทุนหลักโดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชีไม่น้อยกว่า80%ของมูลค่าสินทรัพย์สุทธิของกองทุน สำหรับผู้ที่สนใจอยากลงทุนในกองทุนนี้ สามารถศึกษารายละเอียดและเริ่มต้นลงทุนได้ที่บลจ.ทาลิส และผู้สนับสนุนการขายหลายราย ทั้งนี้รายชื่อผู้สนับสนุนการขายหน่วยลงทุนอาจมีการปรับเปลี่ยนได้ กองทุนรวมนี้มีลักษณะเฉพาะและมีความเสี่ยงเฉพาะ การลงทุนในกองทุนรวมตราสารแห่งทุน อาจมีความเสี่ยงจากความผันผวนของราคาหลักทรัพย์ ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะ เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงของกองทุนรวมก่อนตัดสินใจลงทุน และควรศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ทางภาษี ที่ระบุไว้ในคู่มือการลงทุนของกองทุน กรณีไม่ได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขทางภาษี จะไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษี และจะต้องคืนสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่เคยได้รับภายในกำหนดเวลา นอกจากนี้จะต้องชำระเงินเพิ่ม และหรือเบี้ยปรับตามประมวลรัษฎากร ผลการดำเนินงานในอดีต ผลการเปรียบเทียบผลการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ในตลาดทุนไม่ได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต